สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว วิธีการโอนเงินจาก Binance ไทย ไป Binance Global Binance Inter นะตรงนี้ข้างล่างนี่ ทำอย่างไรมาดูวิธีการทำกัน นะครับขั้นแรกเลยก็ให้เราเข้าที่ Binance ไทย ไปลงทะเบียนไปอะไรกันให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วเราเปิดเข้ามาใน Binance ไทย เราก็ต้องฝากเอาเงินเข้าไปก่อนเงินบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ด้านบนตรงนี้เงินบาท ว่าวิธีการฝากเงินบาทเข้าไปใน Binance ไทยยังไง เดี๋ยวเราจะโอนเงิน USDT ไปที่ Binance Global กันก็คือโอนออกต่างประเทศนั่นเองด้วยเหรียญ USDT นะครับ ซึ่งปกติค่าโอนเนี่ยมันจะค่อนข้างสูง แต่คราวนี้ รู้สึกมันจะถูกลงแล้วนะ หลังจากที่เราเข้ามาใน Binance ไทยเรียบร้อยแล้วก็ดูตรงกระเป๋าเงิน เราได้ทำการฝากเงินเข้าไปแล้วนะครับ เป็นเงิน 300 บาทนะครับ ประมาณ 302 บาท จริงๆก็คือ 300 บาทนั่นแหละ แล้วทีนี้ คือการเทรดในแต่ละครั้งนะครับ เขาจะกำหนดไว้ว่าจะต้องเทรดขั้นต่ำ300 นะครับ ถึงจะทำการเทรดได้นะ เหรียญที่เราจะซื้อก็คือเราจะซื้อเหรียญ USDT นั่นเอง ให้ดูมาตรงนี้นะครับ ลงมาที่ตลาด นะครับ หลังจากที่ฝากเงินเข้าไปแล้วนะ ฝากเงินบาทเข้าไปแล้ว แล้วเราก็ ค้นหาตรงนี้ครับ ค้นหาคำว่า USDT พิมพ์ไปนะครับ USDT ตรงตลาดนะ เราก็ได้ USDT คู่เหรียญกับบาทมาแล้วตรงนี้ อาจจะเร็วนิดนึงนะครับ ใครไม่ทันก็ไปตามเอานะครับ หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะ คือวอลลุ่มมันยังไม่เยอะนะครับ สังเกตดูถ้าเราเลือกเป็นชั่วโมงเนี่ย ตัวเส้นมันจะขาดขาดหน่อย นะครับ ตัวเส้นมันจะขัดหน่อย มันเป็น stable coin นะครับ ตัวเส้นมันจะขาดขาดหน่อย อันนี้ผมก็จิ้มเป็น1วัน ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เพราะว่าเหรียญมันไม่ได้มีราคาขึ้นลงมากมายอะไร อันนี้เราก็มาดูตรงนี้ครับ ซื้อ เราจะมาซื้อกัน ซื้อ USDT นะครับทำตามที่ผมไปบอกไปเลย แล้วก็ตรงนี้เลือกเป็น Market นะครับ เราจะซื้อเลย โดยไม่สนใจราคาตลาดเลยนะ ครับ ซื้อเลยเราก็จะได้ราคาที่แพงตรงนี้เห็นไหมครับ ข้างบนก็เป็น 36.68 ข้างล่างเป็น 36.67 ถ้าเราซื้อที่ Market เนี่ยมันก็จะเป็น 36.68 เราจะได้ราคานี้เลยนะ ใครไม่ทันก็ค่อยๆคิดตามไปนะกันนะครับ ผมก็จะซื้อหมดเลย 300 บาท ต่ำกว่านี้ซื้อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ เราลองซื้อดูนะ 150 บาทซื้อได้ไหมเดี๋ยวเรากดซื้อดู จำนวนทั้งหมดต้องมากกว่า 300 เห็นไหมครับ ก็คือ 150 ซื้อไม่ได้ ต้องซื้อทั้งหมด 300 บาท ซื้อ 300 บาทนะครับ โอเค แล้วก็เราก็ทำการซื้อกันกดซื้อ สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วทีนี้ให้เราไปดูที่กระเป๋าเงินนะครับ กระเป๋าเงินจะมี spot อยู่spot กดที่ spot นะครับ กดที่ spot เราก็จะมีเงิน USDT อยู่ 193.67 โอเค ไม่เป็นไร แล้วหลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราซื้อเหรียญ USDT เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาถอนกัน กดถอนนะ เราจะถอน USDT เห็นไหมครับตรงนี้ ถอน USDT แล้วเราให้เลือก address address มาจากไหน address เราก็กลับไปที่ Binance Global US Global เสร็จแล้วให้เราเข้าที่ wallet ข้างล่าง เข้าที่ wallet ข้างล่างไปที่ spot กด search search USDT ครับได้ USDT มา เสร็จแล้วเราก็มา deposit crypto กดตรงนี้นะครับ
Deposit แปลว่าอะไรครับ
deposit แปลว่าฝาก ทีนี้เราก็จะมาเลือก network ที่จะโอนเงินกันมานะครับ มันก็จะมีค่าธรรมเนียมต่างกัน Tron เนี่ยก็จะเสีย มันก็บอกว่าเราจะต้องโอนมาอย่างน้อยเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ หมายถึงโอนมาเนาะ แต่ทีนี้ผมไปดูจากทาง Binance ไทยแล้ว เราจะเลือกเป็น AVAX นะครับ เลือกตรงนี้ไปเลยนะครับ เราจะได้เป็น AVAX เพราะว่า AVAX จากทาง Binance ไทยโอนมานี่มันจะถูกสุด ก็เลือก AVAX Chain จริงๆ มันตัวเดียวกันแหละครับ ตอบโอเค จริงๆ ชื่อ Network ตัวนี้ตัวเดียวกันเลย เพียงแต่เราเลือก Network ให้มันถูกหมายถึง Deposit Address เนี่ยมันเหมือนกันเลย ตัวหนังสือเหมือนกันเลย แต่เราเลือก Network เป็น AVAX แล้วกัน แล้วเรากดตรงนี้นะครับ กด Copy ตรงนี้ แล้วกลับไปที่ Binance ไทย เอา address วางตรงนี้นะครับ เอา address วาง วางเสร็จแล้วก็เลือก Network เห็นไหมที่ผมบอกเห็นไหมครับ Network ก็เป็น AVAX AVAX จะเสียแค่ 0.11 USDT เห็นไหม ถ้าเป็น Arbitrum ก็ 0.17 ถ้าเป็น BNB ก็ 0.33 นี่ Ethereum ล่อไป 6 เลย ผมก็เลือกตัวที่ถูกที่สุดนะเป็น AVAX ตอบยืนยัน แล้วก็จำนวนขั้นต่ำเท่าไหร่ผมกดสูงสุดเลยแล้วกันที่ผมมีนะครับ 7.98 เสร็จแล้วก็กดถอน ผมกดยืนยัน แล้วมันก็จะส่งรหัสไปที่ไอ้นี่ก่อนที่เบอร์โทรศัพท์ที่เราผูกติดไว้กับ Binance นะครับ
แต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนกันครับ แล้วก็ส่งไปที่อีเมลด้วย 2 อันเราต้องใส่ 2 อันนะ อันนี้มันก็ส่งมาแล้วครับ 537262 537262 เสร็จแล้วเราก็ไปเช็คอีเมลที่เขาส่งไป เขาส่งอีเมลไปให้เรานะ ส่งอีเมลไปว่า เข้าอีเมลให้ถูกนะครับ อีเมลของเราที่เราสมัครไว้กับทาง Binance ไทยนะ นี่ครับมันก็ส่งมาแล้ว Binance ไทย เลขอะไรครับ 897543 แล้วก็กลับไปที่ Binance ไทย 897543 ถูกไหมตอบตกลง ท่านี้ครับส่งคำขอในการถอนแล้วระบบกำลังดำเนินการเห็นไหมครับมันก็กำลังดำเนินการอยู่ ก็รอดู ก็รอมันก็กำลังดำเนินการพอตรงนี้มันดำเนินการเสร็จใช่ไหมครับตรงนี้ 7.8 เหรียญเนี่ยมันดำเนินการเสร็จเนี่ย เราก็กลับไปที่ Binance Global นี่กลับไป Binance Global นะครับเดี๋ยวมันจะมีเงินโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับเข้า Binance Global เสร็จให้ไปที่ Wallet ไปที่ Spot นะครับแล้วกดนี้ออกหน่อย แล้วรอครับเดี๋ยว USDT มันจะงอกขึ้นมาอย่างเยอะเลย มันจะมาอยู่ด้านบนนะครับมันจะเอาเงินที่มีเยอะสุดไว้ด้านบน นะครับรอตรงนี้นะเดี๋ยวรอดูสักแป๊บหนึ่ง พอกลับมาดูที่ Binance ไทยเห็นไหมครับตรงเนี้ยที่หลังจากที่เราโอนไปแล้วมันก็กำลังประมวลผล ให้ดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ0/12 มันจะต้องเป็น 12/12 อ่ะซึ่งตอนนี้มันกำลังไปจับคู่ทำกระบวนการในการโอนอยู่ นะครับโดยปกติผมไม่ได้โอนเหรียญนี้แหละครับแต่ทีนี้พอดี อธิบายการโอนจาก Binance ไทยให้ดูเฉยๆว่า โอนยังไงนะครับก็จะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ประมาณนี้แหละครับลองไปดูไปคำนวณดูนะครับผมไม่ได้คำนวณให้นะครับในแต่ละช่วงเพราะว่าเหรียญมันก็แล้วแต่ค่าของเหรียญในแต่ละครั้งว่า USDT เทียบกับเงินบาทนะเวลานั้นมันมากมันน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ลักษณะการโอนเป็นไงไปดูค่าธรรมเนียมเอานะครับตรงนี้ไม่ได้เจาะลึกในรายละเอียด เดี๋ยวเราก็มาดูตรงนี้จนมันครบ 12อะครับเวลาครบมันก็ครบเลยแหละ แล้วเราก็มาดูที่ Binance Global กันว่า เงินเข้าไหมใช้เวลานานพอสมควรนะครับเทียบกันแล้วที่ผมโอนจาก Bitkub ผมใช้ XLM เร็วกว่าเยอะมากเลยครับซึ่งจริงๆเราใช้ XRP ก็ได้นะครับบนเนี้ย ถอนด้วย XRP ก็ได้แต่การถอน XRP มันจะซับซ้อนคือเราซื้อ XRP ที่นี่แล้วเอา XRP โอนไป Binance Global เสร็จแล้วพอเราไปถึง Binance Global เราต้องขาย XRP ออกมาเป็น USDT อีกทีหนึ่ง ซึ่งมันใช้เวลากลับไปกลับมาคนไม่ชำนาญจะงงเนาะผมก็เลยอธิบายวิธีการซื้อ USDT และโอน USDT ไปเลย ให้ดูนะครับส่วนเรื่องค่าธรรมเนียมยังไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดนะครับไปดูเอานะครับบางทีมันอาจจะเยอะนะคำนวณให้ดีนะครับก่อนที่จะโอนไป มาลองดูกันซิมันยังประมวลผลเสร็จสิ้นแล้วอันนี้เป็น Binance ไทยนะครับเรากลับไป Binance Global กัน มาดูสิครับว่ามีเงินเข้ามาไหมเรา refresh เห็นไหมครับมีเข้ามา 7.98 เหรียญ ค่าของเงินก็แล้วแต่จังหวะนั้นๆนะครับเห็นไหมเงินตรงนี้ก็เข้ามาแล้วเราก็เอา USDT เนี่ยครับไป เทรดเป็นเหรียญอื่นเพื่อทำกำไรหรือจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ขอจบการรีวิว การโอนเงิน USDT จาก Binance ไทยมา Binance Global แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ